หนังสือเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ชุ่ม เจ้าเมืองพระตะบองคนสุดท้ายใต้ปกครองสยาม โดยวีรศักดิ์ จันทร์ส่งแสง หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องเริ่มตั้งแต่ ธนบุรี ต่อมาถึงช่วงที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรชุ่ม อสัญกรรม ในช่วงธนบุรี กัมพูชาเป็นเมืองขึ้นของธนบุรี ต่อเนื่องมาถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ได้ปราบดาเป็นกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ก็มีการยกทัพไปรบกันหลายครั้ง และรัชกาลที่หนึ่งก็ได้ให้ต้นตระกูลนี้สำเร็จราชการกัมพูชาอยู่ช่วงหนึ่ง และได้แต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนคนแรก มีการช่วงชิงอำนาจกันอย่างต่อเนื่องในกัมพูชา รัชกาลที่หนึ่งได้หาทางแก้ปัญหาโดยนำห้าเมือง ที่ใกล้สยามได้แก่พระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล มงคลบุรี และระสือ ให้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรปกครองโดยขึ้นตรงต่อกรุงเทพ หัวเมืองเหล่านี้เป็นของสยาม 112 ปี เมืองพระตะบองเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ จนมีการกล่าวขานจากคนกัมพูชาว่า พระตะบองเมืองเดียวสามารถปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งประเทศ แล้วยังเป็นเมืองที่มีจุดยุทธศาสตร์กันชน หากกัมพูชาหรือยวนจะบุกสยาม ก็มีเมืองนี้เป็นเมืองหน้าด่าน สายตระกูลนี้ก็ได้ปกครองพระตะบองต่อมา อย่างไรก็ตาม กัมพูชากับสยามก็มีเรื่องกระทบกันอยู่อีกหลายครั้ง ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 5 มีการปรับเปลี่ยนการปกครองหัวเมือง จึงเปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลบุรพา ถัดมาเป็นช่วงที่สยามต้องยกดินแดนมณฑลบุรพาให้กับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับดินแดนตราดและเกาะต่างๆของสยามคืนจากฝรั่งเศส ดังนั้นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งปกครองตอนนั้น ก็อพยพย้ายครอบครัวและบริวารเข้ามาอยู่ในสยาม โดยก่อนหน้านี้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้สร้างตึกทรงบาโรกข้ามแม่น้ำสังแก สร้างโดยช่างชาวอิตาเลียน แต่ไม่เคยได้เข้าไปอาศัยก็ต้องจากมาเสียก่อน การย้ายครั้งนี้ มีคนบอกว่าไม่ได้ย้ายครอบครัว แต่ย้ายเมืองที่เคยอยู่กว่า 100 ปี โดยได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ปราจีนบุรี เพราะมีครอบครัวและบริวารจำนวนมาก แล้วสร้างตึกทรงยุโรปลอกแบบมาจากตึกที่พระตะบอง ตึกหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ไม่ได้หันหน้าไปทางแม่น้ำ วัสดุก่อสร้างสั่งมาจากต่างประเทศ เป็นตึกที่เจ้าของไม่ได้อาศัย แต่ทำไว้เพื่อรับเสด็จ นามสกุลอภัยวงศ์เป็นนามสกุลที่ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ 6 บุคคลสำคัญในตระกูลได้แก่ พระนางเจ้าสุวัฒนา นายควงอภัยวงศ์ ซึ่งได้อพยพมาพร้อมกับขบวนในครั้งอดีตนั้น และอีกท่านหนึ่งคือ ผู้ออกแบบตึกโดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จิตเสนอภัยวงศ์ หนังสือเล่มนี้มีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจ ลองหามาอ่านกันนะคะ